โอเคคุณครูแม่เรียนภาษาไทยนะคะ เออ อันนี้อะไรกออะไรนะลูก
กอไก่
กอไก่ ขอไข่
ขอขวด
คอควาย คอคน คอละ
คัง
คัง
นอนู
อือฮึ
จอจาน
อือฮึ
ชอชิงแม่เราจะเรียนพวกนี้พวกนี้พวกนี้เลย
ถ้าเกณฑ์ท่องได้ก่อนกันชอชิงแล้วก็ชออะไร
ชอช้าง
อ้าว
ชอโซ่
ชอ
ชอเชอดอชดา
ยอผู้หญิง ดอชะ
ดา ตอปะตัก
อือฮึ
ทอฐาน ทำมันเธอหน้ากะทาพุทเท่าเดิ
หนูนี่
นย่อง
ทอผู้เท่า อันนี้นอ
นี่
เก่งมาก อันนี้ดอ
ดอเด็ก ต้องนีมน
แล้วก็ตอ
ต่อเต่าหลังตุง
ถอถุง
แบกคุณ ทอทหารอดต้น
อือฮึ ทอทง คนนี้
ยม
ต่อไปนอเลย
นอหนู
นอหนู บอใบ
ไม้ทับถม
ปอ
ปา
ปาตากลมผออะไร
พึ่ง
ทำรัง ฝอฝา
ทนทาง
นั่งดีๆลูกนั่งหลังตรงๆค่ะ อันนี้พออะไร
ฟอดสำเภากลางใบ
ฝอฝาทนทานแล้วก็พออะไร พอพาน
ลางต้อง
ฟอ
สาจากปะสำเภากลางใบ
อือฮึ มอ
ม้าคิกคัก ยอยักษ์แค่ใหญ่ ลาเลียพายไป ลาลิงไต่ลาวโอเวลงยา ลาสลาเงียบเหงาเสาสีหนวดยาวเสาเสียดาคนอง
หอหีบ
ใส่ผ้าลาตุลาผ้าพายองอาอ่างเรียงนองหอยหูตาจู
เก่งจังเลย ท่องได้ ท่องได้แล้ว แต่ยังจำไม่ว่ายังจำอักษรไม่ได้ อันนี้ตัวอะไรนะ บออะไร
บอลลูน
บออะไร
บอม้า
บอใบไม้
ทับถม
เออ ไว้เรามาเรียนนะคะ วันนี้ท่องไว้ก่อนจะได้จำได้ว่ากอไก่เป็นยังไงจำได้ไหม
เอาแม่เรากันชอบพอวิวเลย
เออ ไอเก้นทำอะไรนะชนกันเหรอคะมันชนกันเหรอ เอามันชนกันเหรอ
ยังชนกัน
ไอเก้นเอามาชนกันทำไมลูก